สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ปลาทองอยู่ในอ่างบัวค่ะ แต่ไม่ใช่อ่างบัวนะคะ เจ๊เกียวไปเก็บวัชพืชในคลองนะคะ ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ จังหวัดปทุมนะคะ เอามาใส่ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ แตกกอสวยงามมาก เพราะเลี้ยงบัวเลี้ยงยากอะค่ะ เห็นไหมคะ กอแตกขึ้นมาแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ สดชื่นนะคะในยามบ่ายเจ๊เกียวอยากจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เห็นม้าลายของเจ๊เกียวไหมคะ เยอะแยะเลย นี่นะคะ เราเป็นสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เอ่อเป็นที่พักที่นั่งพักรอรถให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือต้นรวยไม่เลิกนะคะ เจ๊เกียวได้มาแค่ต้นเดียวนะคะ แต่ปรากฏว่ามันแตกกอออกมาเยอะมาก ใบใหญ่นะคะ บางทีก็ออกดอกให้เห็นกันนะคะ เพื่อนบ้านมาขอไปหลายหนแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ใบเบ้อเริ่มเลย เขามีความเชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นรวยไม่เลิกแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือค่ะ มันก็แค่ความเชื่อนะคะเพื่อนๆ เห็นม้าลายของเจ๊เกียวไหมคะ เลี้ยงดูมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย เป็นความเชื่อเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ถัดมาก็เป็นต้นเศรษฐีวินสันค่ะ นี่แค่หน้าบ้านนะคะ เจ๊เกียวมีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะว่าบ้านเรานะคะ มันเปิดการค้าทำอู่นะคะ ปลูกต้นไม้น่ะมักจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่ากลิ่นของน้ำมันเอยอะไรเอยเนี่ยนะคะ มันก็มีปัญหาตรงนี้นะคะ ทำให้พวกพืชพวกอะไรมันไม่ค่อยงามเท่าที่ควร แต่ที่หลงเหลืออยู่ที่ให้เห็นเนี่ยก็เป็นเช่นนี้ล่ะค่ะ นี่ก็ต้นมัง เอ่อ ต้นไม้มงคลนะคะ เศรษฐีวินสันค่ะ สวยงามไหมคะ แต่เจ๊เกียวว่ามันสวยอยู่นะคะ ก็แล้วแต่มุมมองนะคะ เพราะว่าสถานที่เนี่ยนะคะ บางสถานที่นะคะ มันสวยอยู่แล้ว พอมีต้นไม้นะคะ ประดับประดาเข้าไปมันก็ยิ่งสวยใหญ่ แต่สำหรับเจ๊เกียวนะคะ มันเปิดทำมาหากินไงคะ มันเป็นพื้นที่ธุรกิจนะคะ ได้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ให้ลูกค้านั่งรอรถนะคะ รอรถที่เอาเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะร้านเรานะเปิดเป็น เอ่อ ทำธุรกิจทำการค้า ต้องมีมุมสงบนะคะ ให้เพื่อนๆหรือลูกค้าได้นั่งพักผ่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นศาลพระภูมินะคะ ที่เจ๊เกียวนะคะ ดูแลมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่มาเปิดร้าน จะบอกอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ตอนนี้นะคะค่อนข้างจะเงียบมากเศรษฐกิจนะคะ เจ๊เกียวก็เป็นเหมือนเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ อย่าคิดอะไรมาก มันต้องผ่านไปได้นะคะ จะยืนเคียงข้างกันไปแบบนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ